น้องเซย่า ลูกสาวพีททองเจือคุมตัวเองไม่ได้ร้องไห้หนักหลังพบท่านเจ้าคุณ เรื่องมหัศจรรย์ น้องเซย่า ลูกสาวพีททองเจือคุมตัวเองไม่ได้ร้องไห้หนักหลังเข้าพบท่านเจ้าคุณ มีภาพชายแก่เข้ามาในหัว เจงวิไลลักษณ์ภรรยาพีททองเจือ เผยเรื่องราวมหัศจรรย์ หลังยกครอบครัวไปไหว้พระทำบุญที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นกับน้องเซย่า จู่ๆเจ้าตัวก็ร้องไห้ออกมา โดยเผยว่าบังคับตัวเองไม่ได้ โดยทางเจงวิไลลักษณ์ได้โพสต์เล่าเรื่องราวผ่านทางอินสตาแกรม ระบุว่า หมวยบอกหนูเพิ่งรู้ว่าเรื่องแบบนี้มีอยู่จริง ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเองจะไม่เชื่อเลย หลังจากทำพิธีขอขมากรรมเสร็จหมวยมายืนรออยู่ดีๆหันไปนางยืนร้องไห้ มีไหมตกใจเกิดไรขึ้นหมวยบอกหนูก็ไม่รู้ กู้อยู่ดีๆก็ร้องไห้เองแบบบังคับตัวเองไม่ได้ พอเข้าไปพบท่านเจ้าคุณมีตอนหนึ่งท่านพูดกับหมวยว่ารอมาตั้งนานกว่าจะได้พบหลาน แค่นั้นหมวยบอกอยู่ดีๆมีภาพชายแก่เข้ามาในหัวแล้วก็ร้องไห้เองแบบบังคับตัวเองไม่ได้อีกแล้ว เรื่องมหัศจรรย์มีอยู่จริงยังมีอีกหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในทริปนี้ Coming soon